สวัสดีครับวันนี้พบกับสาวๆร้านเฮือนน้ำกระดังงานะครับ จะพาไปรู้จักนะครับว่าน้องๆชื่ออะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนครับน้องชื่ออะไรครับ
ออนค่ะ
น้องออนนะครับอืมสวยมากนะครับน่ารักมาก คนกลางชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์นะครับ
เจ้า
แล้วคนขวาสุดครับผม
ชื่อนิดเดียวค่ะ
ชื่อนิดเดียวนะครับ ภายในร้านมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหม่าล่า ชาบูค่ะ
มีดนตรีสดค่ะ บรรยากาศริมน้ำค่ะ
มีเครื่องดื่มเย็นๆให้นะคะ
อย่าลืมนะครับ แวะมาเยี่ยมเยียนมารับความสุขก่อนกลับบ้าน รับสายลมหนาว สายหมอก และกลิ่นไอของธรรมชาติ ได้ที่เฮือนริมน้ำกระดังงา สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด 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 เจ็ด